อันนี้ปกติราคาเท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบบาทค่ะ แต่เพื่อนกันลดให้
เหลือ
หกสิบบาท
เหลือหกสิบ ลดค่าปั่นเมื่อกี้กูปั่นค่าแรงงานกูปั่นสิบบาท แก้วกับฝา เมื่อกี้นี่ reuse เท่ากับวันนี้ห้าห้า อันนี้กูปิดเอง อีกห้าบาท หักไปอีกยี่สิบห้าบาท
ปั่นละสิบบาทเลยเหรอห้าบาทก็พอ
เรื่องกัน มึงใช้เทคนิคแม่ค้าไง
ก็
แต่มึงลืมความเป็นเพื่อนกัน
มึงใช้เทคนิคลูกค้าไง แต่มึงลืมความเป็นเพื่อนกัน
อย่ากูยังไม่ได้ลดในนี้นะความเป็นเพื่อนนะความเป็นเพื่อน
ยังไม่ได้ใช้อีกเหรอ
เออ แล้วกับว่าแก้วนี้อยู่ที่สามสิบห้าบาท
อ่ะ
เออแต่กูไม่เอาถุงอีกลดอีกห้าบาท
เมื่อกี้มึงเท่าไหร่ละยี่ห้า
เออ
สติกเกอร์กระดาษเนี่ยห้าบาท
เออ
แล้วเมื่อกี้กูปิดฝา
เออ
มันล้น เปลืองเช็ดชู่ไปอีกสองแผ่น
เออ เออ
สิบบาท หลอดอีกอุ้ยกูมองไม่เห็นหลอดหลอดอีกห้าบาท
เป็นห้าสิบ
ห้าสิบอือ
โอนนะ
อืมอืม
เฮ้ย เอ้า ตังค์ในแบงก์เอามาหมดเงินสดไม่มี ติดไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาจ่าย